ครับวันนี้มาอัปเดตนะครับตู้ครบเจ็ดเดือนเต็มนะครับเจ็ดเดือนแล้ว นะครับก็เผลอไปแวบๆนะครับ เจ็ดเดือนแล้ว นะครับก็เอ่อสรุปให้ฟังนะครับสรุปให้ฟังก็ ถามว่าตู้นี้ไม่มี chiller ตู้ขนาดไซส์ยี่สิบสี่นะครับเออเป็นรูปเออกระจกโค้งให้ดูขอบนิดนึง ครับเป็นกระจกโค้งสองตู้ผมซื้อมาเสร็จเรียบร้อยก็เอามากั้นกองสามเหลี่ยมข้างบนนะครับแล้วก็อีกตู้หนึ่งก็เอามากั้นเป็นกองล่างนะครับ นะครับก็ อธิบายให้ฟังนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับก็ความเค็มอยู่ที่สามสิบห้านะครับผมเลี้ยงอยู่ที่สามสิบห้า เกลือที่ใช้อควาเลสถุงสีขาวตัวหนังสือสีเขียวนะครับ อ่า ถ่ายน้ำทุกสิบห้าวันนะครับก็จะถ่ายครั้งหนึ่งก็คือเก้าลิตรนะครับ ไฟไฟทำเองนะครับมีทั้งหมดสิบแปดดวงนะครับสิบแปดดวง นะครับ ก็เป็นโคม โคมทำเองทั้งนั้นนะครับโคมโคมก็เขาให้มานะครับเขาทำเองนะครับก็ ประกอบด้วย นะครับในตู้นี้ก็ประกอบด้วยปั๊ม ปั๊มทำคลื่นนะครับ ตัวเล็ก นะครับตัวเล็กสุดเลยนะครับ แล้วก็ ปลาปลาตอนนี้อยู่กันมีเอ่อ Yellow Tang นะครับแล้วก็เอ่อคู่ อีกคู่หนึ่งก็คือแมนดารินนะครับ ตัวผู้กับตัวเมีย นะครับแล้วก็การ์ตูน เอ่อตัวผู้กับตัวเมียนะครับ แล้วก็คาร์ดินัลนะครับตะกับตะกับฟ้านะครับ ก็มีกันอยู่สอง สี่ หก เจ็ด แปดมีแปดตัวนะครับ ก็ส่วนปะการังในนี้ก็มี พวกเห็ด กับกระดุมนะครับก็จะมีเคนย่าอีกตัวหนึ่งแล้วก็สตาร์ นะครับขาหมู ขาหมูเอ่อขาหมูวัสซี่นะครับ ก็อยู่กันมาอย่างเงี้ยนะครับครบเจ็ดเดือนแล้ว นะครับ ก็ตะไคร่จากสีครั้งแรกเลยก็เป็นสีน้ำตาลนะครับก็ถัดมาก็จะเป็นสีเขียว นะครับก็หลังสุดนี่ก็คือสีเขียวอมดำแล้วนะครับก็คือตัวสุดท้ายแล้ว ซึ่งไอ้ตัวสุดท้ายก็จะอยู่กับเราถาวรแหละครับ ไม่ต้องคิดกำจัดนะครับ ไม่ต้องมาถามผมแล้ว ก็บอกเลยว่าไอ้ตะเขียวไอ้ตะไคร่สีเขียว มันคือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีท้ายแบบนี้อีกนะครับ อืมก็จะมีท้ายแบบนี้อีกก็คือเออพวก ดำๆละพวกนั้น นะครับ อืม ก็ก็ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับก็เอ่อสาหร่ายสาหร่ายแดงนะครับ ก็ กอเบลอเลยหลุดอยู่ที่ปั๊มเนี่ยครับ Yellow Tang นะครับใครที่มีเลี้ยงพวก Yellow Tang ก็ทำใจนะครับ ตอดอยู่เรื่อยนะครับเพราะเขาเขากินพืช เป็นปลาที่กินพืชเป็นอาหารนะครับ Yellow Tang จำไว้นิดนึง นะครับ ก็ กอง คือ มัน มันมันผมพูดตรงๆเลยกันแล้วกันนะครับว่าเออทำไมผมจะต้องมี skimmer นะครับ คือเนี่ย ผมเลี้ยงมาเนี่ย ชั่วชั่วที่ผมเลี้ยงมาเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ย คือเนี่ยสิ่งสิ่งที่ผมมาสอนเกี่ยวกับตู้เนี้ยคือในตู้นี้คือดีที่สุดแล้วนะครับ ดีที่สุดแล้วก็คือเอามาสอนกันนะครับดูว่ามันมีอะไรบ้างที่ผมจำเป็นต้องใช้นะครับต้องมีตามนี้นะครับไม่มีตามนี้ ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่ต้องมาถามผมนะครับ ผมเอาที่ว่าเออเลี้ยงแล้วรอดผมเอาตรงนี้มาสอนนะครับ ก็ตู้ไซส์ยี่สิบสี่ก็เต็มที่ก็เอ่อ curve ห้านะครับจริงๆแล้วไอ้ตู้ลูกเนี้ยมันผมทำเผื่อไว้ใส่ได้ถึง curve เจ็ดเลย ใหญ่ไปก็ดีนะครับ หินหินอยู่ในกองล่างก็เยอะนะครับ เนี่ยเจ็ดเดือนแล้วนะครับ ก็ให้ดูกันไฟก็จะมีสองโหมดนะครับ ก็มีไฟ blue ไฟ blue เปิดตั้งแต่ตีห้า นะครับถึงเอ่อถึงเอ่อของผมนี่เดี๋ยวนะไม่ใช่ตีห้า เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงปิดตอนทุ่มหนึ่งนะครับไฟ blue เฉพาะไฟ blue นะครับส่วนไฟใหญ่เปิดตั้งแต่สองโมงเช้าปิดสี่โมงเย็น ไฟสองโหมดเนี่ยทำงานพร้อมกันเต็มที่เต็มประสิทธิภาพของมันก็คือแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับโดยใช้ timer สองตัวนะครับเป็นตัวควบคุมเปิดนะครับปิดเปิดแทนเรานะครับส่วนน้ำส่วนน้ำเอ่อถังน้ำ อาร์ โอ นะครับก็จะใช้น้ำ อาร์ โอ ก็จะใช้เอ่อลูกลอยเป็นเป็นตัวเติมนะครับ ก็มันก็จะทุ่นความวุ่นวายไปวันวันหนึ่งไม่งั้นถ้าเราไม่ใส่ลูกลอยเราก็จะต้องเติมทุกวันนะครับ ส่วนใยกรองกับเอ่อ skimmer ก็จะล้างทุกประมาณ สี่ ห้า สี่ถึงห้าวันก็จะล้างครั้งหนึ่ง นะครับ ใยกรองก็อยู่ก็นานนะครับผมมีสองแผ่นนะครับมีสองแผ่น ก็จะช่วยกัน นะครับก็จะสลับกันมันก็จะทนนะครับก็ประมาณอยู่ประมาณ เนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนไปเนี่ยครั้งที่สองนั่นเองนะครับก็อยู่ประมาณเกือบเกือบสามเดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่ง นะครับ ส่วนเอ่อ ก็มีคนถามว่าไอ้ตู้กองสามเหลี่ยม กองเพชรเนี่ยเลี้ยงได้ไหมก็ดูครับเนี่ยกองสามเหลี่ยมกองเพชรนะครับ อืมเนี่ยผมทำมานะครับ แล้วก็เอ่อเจาะผมเจาะตรงเนี้ยนะครับเจาะตูดเลยแล้วก็มีวาล์ว balance น้ำนะครับเนี่ยสังเกตนะฮะ balance น้ำมันจึงไม่มีเสียง นะครับมันจึงไม่มีเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าเออเจ็ดเดือนแล้วนะครับเจ็ดเดือนแล้ว ถามว่าดีไหมตู้นี้ ผมให้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองดีดีแค่เจ็ดสิบไม่เต็มร้อยนะครับ ทำไมอ่ะเพราะว่า คือมันมันขาด chiller นะครับ ขาด chiller เอ่ออุณหภูมิมันจะแฝง นะครับอุณหภูมิจะแฝงผมบอกที่แรกแล้วว่าผมเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนผมไม่ได้เลี้ยง เพื่อเอาชนะอะไรใครเลี้ยงเป็นเพื่อนกันก็เลี้ยงกันยาวๆก็เลี้ยงแบบเนี้ยถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้ แต่ปะการังจะไม่โตเต็มที่เท่าที่ควรแต่ถ้าถ้าพูดถึงถ้ามี chiller ตู้ผมแน่นเอียดเลยครับป่านเนี้ยไอ้พวกเนี้ย นะครับนี่ขนาดไม่มี chiller นะครับ ก็ที่ถ่ายน้ำทุกเอ่อสิบห้าวันเนี่ย ถามว่าผมเคยเติมสารสารสารเคมีอะไรลงไปมิ่งไหมบ้างไหมก็มีผมทำไว้นะฮะเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่มีมีหมดเลยนะครับมีหมดเลยสารเคมีอยู่เนี่ยสามขวดนะครับมีครบหมดอะแต่ผมไม่ได้ใส่ลงไปเลย ถามว่าวัดไหมวัด วัดนะครับ ทั้งสามตัวเลยแล้วปรากฏว่ามันไม่ขาด มันเกินด้วยซ้ำก็เลยไม่ได้เติมอะไรเลยนะครับเพราะว่าเออปะการังมันมีน้อยนะครับ ถ้าเลี้ยงตู้ใหญ่ๆปะการังมีเยอะๆมันกินเดี๋ยวเดียวก็หมดแล้วนะครับ ก็ตามเนี้ยไม่ไม่ได้คือวัดนะครับแต่ไม่ได้เติมสารเคมี ครับก็เอามาบอกกัน เอ่อคลิปนี้เป็นคลิปที่ร้อยกว่าแล้วนะครับคลิปที่ร้อยกว่าแล้ว ก็ เอ่อใครที่ใครที่สนใจหรือต้องการเอ่อคำสอนผมอะไรพวกนี้คลิปพวกนี้มันเหมือนกับตำรานะครับเข้ามาที่ที่ช่องผมเนี่ยแล้วก็เอ่อ ก๊อปปี้แล้วเก็บไว้นะครับ ผมก็คงคลิปนี้ หยุดสอน หยุดทำคลิป แล้วก็ไม่ได้ตอบใครทาง Messenger แล้วนะครับก็ขอ ก็ขอปิด การสอนนะครับและก็การตอบคำถาม ทุกคำถาม ตามคลิปนี้เลยนะครับผมถือว่าเยอะมากแล้วมันไม่มีอะไรจะสอนแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้ ว่าการสอนหรือปัญหาอะไรมันมีอะไรบ้างก็เปิดคลิปดูเอานะครับมีร้อยกว่าคลิปไม่มีใครเยอะเท่าผมแล้วล่ะ นะครับมีละเอียดยิบเลยนะครับ ก็ตามนี้แหละนะครับก็ ก็อยู่ในช่องผมเนี่ยเยอะเยอะนะครับก็ปิดการเรียนการสอนแล้วผมจะไม่สอนใครอีกแล้วนะครับก็ไม่ต้องมา Messenger ถามผมแล้วนะครับแล้วก็ผมปิดท้ายไว้อีกนิดนึงแล้วก็ไม่ต้องถามผมด้วย อาจารย์มีปะการังขายไหมผมสอนอย่างเดียวครับไม่เคยขายปะการัง นะครับผมแค่เป็นคนที่ให้ความรู้อย่างเดียว นะครับ ไม่ไม่ขายนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ขอวางมือหมดเลยนะครับทั้งใน Facebook เรื่องอะไรพวกนี้ผมก็วางมือแล้วเรื่อง เรื่องเรื่องโพสต์เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงปลาปะการังอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลิกแล้ว ถามว่ายังเลี้ยงไหมเออผมก็เลี้ยงปลาน้ำจืดปลาปลาดัวตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ เหลืออยู่ห้าตัว ตัวเบ้อเร่อเลย นะครับก็เลี้ยงอย่างเงี้ยเลี้ยงเป็นเพื่อนกันเล็กๆน้อยๆนะครับ อืม ใครที่สนใจก็เออ ดูเอานะครับ <coughs> เข้าไปดูในช่องผมอย่าดูแค่เป็นตอนสองตอน จริงๆแล้วการตั้งตู้อ่ะถ้าถ้าถ้าดีๆคลิปผมว่า มันมีตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งตู้เลยตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามตอนที่สี่ดูไล่มาทีละตอนนะครับ อย่าดูอย่าดูตัดตอนอย่าดูตอนที่หนึ่งแล้วมาดูตอนที่ห้าเลยไม่ใช่ นะครับมันจะไม่ต่อเนื่องกันเพราะฉะนั้นถ้าใครจะดูถ้าศึกษากันจริงๆอ่ะไล่มาเลยฮะตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามตอนที่สี่ตอนที่ห้านะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เนี่ยมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเออ ตู้กี่เดือนแล้วมันเป็นยังไงยังไงสภาพมันเป็นยังไงนะครับก็อัปเดตให้ดูนะครับ ผมไม่ได้มาโชว์ความเป็นหนึ่งว่าเออผมเลี้ยงนะเลี้ยงเก่งนะโอ้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่ นะครับนี่ตู้นี้ผมเลี้ยงเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ขอปิดการเรียนการสอน นะครับ เนื่องจากเราต้องรักษาสุขภาพแล้วด้วยอายุที่เยอะและพอสมควรขอพักผ่อนแล้วนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้มีความสุขกัน นะครับก็ใครที่ไม่เข้าใจก็ไม่ต้อง Messenger มาถามผมแล้วนะครับผมถือว่าตำราอยู่ในช่องผมครบเรียบร้อยเกินด้วยนะครับเกินด้วยผมสอนให้เยอะนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันเนี่ยวิวัฒนาการตั้งแต่เริ่มตั้งนะครับสามสิบตุลา สามสิบตุลาจนถึงวันนี้แล้วนะครับ เออพฤษภาแล้วสิ้นเดือนจะสิ้นเดือนพฤษภาแล้วครับครบแล้วเจ็ดเดือนนะครับก็อัปเดตให้ดูกัน ผมก็ยังเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ยุติการสอนแล้วนะครับไม่มีอะไรที่จะต้องสอนแล้ว นะครับ ถ้าใครเลี้ยงตามผมนี้ได้ก็โอเคแล้วมันไม่มีไม่มีปัญหานะครับในตู้เนี่ยผมบอกไว้อยู่อย่างดูให้ดีว่าที่ผมสอนมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ผมทวนให้อีกครั้งนะครับ ไฟนะครับ ไฟจะต้องเลี้ยงปะการังได้นะครับ ปั๊มทำคลื่นนะครับเฉพาะในตู้บนนะครับหินหลักทรายปะการังเบอร์ศูนย์ศูนย์นะครับอ่า นะครับส่วนอันล่างอันล่าง ก็คือ skimmer นี่คือหัวใจหลักเลยก็คือการบำบัดของเสียถ้าไม่มีตัวนี้ก็จนปัญญานะครับถ้าใครไม่มี ผมถือว่าผมแนะนำแล้วนะครับแล้วก็หิน นะครับหินปะการังนะครับเอาไว้เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียผมไม่ได้ใส่เพื่อสวยงามนะครับปั๊มน้ำนะครับ หนึ่งศูนย์สี่นะครับแอดแมนหนึ่งศูนย์สี่ลูกลอยนะครับแล้วก็เอ่อ นะครับ timer ควบคุมไฟนะครับ มีไฟไฟ blue กับไฟใหญ่ นะครับ ก็มีเท่านี้แล้วก็ นะครับถังใส่น้ำนะครับ ถังใส่น้ำ อาร์ โอ นะครับ ครับก็เท่านี้นะครับอาหารผมก็มีแค่อาหารสองตัวนะครับมีอาหารที่ทำจากสัตว์และก็พืชนะครับผมผสมกันไปเลยนะครับ หยิบให้นิดนึงให้ดูนิดนึง นะครับเนี่ย พืชกับสัตว์นะครับ พืชจะเป็นสีดำๆเห็นไหมครับสัตว์ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับผมก็ผสมเลยเลี้ยงกันอย่างเงี้ยนะครับ เลี้ยงก็มีเลี้ยงเช้าเย็นนะครับสองโมงเช้ากับสี่โมงเย็นอาหาร แล้วก็ อย่าขาดสิ่งที่ผมไม่เคยขาดแล้วก็สอนอยู่ตลอดเลย นะครับอืม ออกนะครับ จำเป็นเวลาไฟดับ อย่ายืนดูเขาตายนะครับ อย่ายืนดูเขาตาย ครับ แล้วก็แบคทีเรีย แบคทีเรียยี่ห้อไบโอเคียนะครับ ผมซื้อจากร้านบูสเปซขวดสี่ร้อยห้าสิบบาทอย่างหยดนะครับห้าสิบมิลลิลิตร นะครับหยด ตู้นี้ผมหยดสี่หยดนะครับเจ็ดวันผมหยดครั้งหนึ่งเจ็ดวันผมหยดครั้งหนึ่งนะครับหยดตลอดนะครับ ส่วนเครื่องมืออ่ะผมให้ดูนะครับเครื่องมือก็จะมี มีดขูดตะไคร่ นี่ชุดหนึ่ง ชุดนี้ผมซื้อมาสามร้อยห้าสิบบาทใบมีดสิบใบ นี่ผมใช้มา เจ็ดเดือนละ ใบมีดผมเพิ่งใช้แค่ใบเดียวยังไม่ขึ้นใบที่สองเลยนะครับ ก็ ใช้ดีนะครับขัดตะไคร่ได้เกลี้ยงเลย ขาวโบ๊ะเลยนะครับตู้ ก็ตามนี้นะครับก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับโชคดีนะครับ อำลา จากผมนะครับ ร้อยตำรวจตรี sonthaya sumsom นะครับอยู่ชลบุรีนะครับอยู่ในตัวเมืองเลย นะครับ ก็ทำด้วยใจมาตลอดเลยนะครับ ก็สอนด้วยใจนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ ไม่มีไม่มีอย่างอื่นไม่มีผลประโยชน์อย่างอื่นไม่มีรายได้อย่างอื่นนะครับ ไม่มีเงินได้จาก YouTube เพราะผมไม่ทำนะครับผมทำแบบเออ มันด้วยใจบริสุทธิ์อะนะครับไม่มีผลประโยชน์อยากให้ทุกคนเลี้ยงแล้วไม่ตายแค่นั้นเองจุดประสงค์ผมนะครับ ก็โชคดีมีความสุขนะครับเออ ก็ ฝากกันไว้นะครับ